สวัสดีครับ ผมชื่อภูการเคลื่อนไหวและเสียงของผมถูกสร้างจากปัญญาประดิษฐ์ วันนี้ภูจะพาท่านกลับมาชม เอ ไอ สำนัก Leonardo ซึ่งนอกจากความสามารถในการสร้างภาพแล้ว ยังสามารถทำภาพให้มีความละเอียดสูง และสามารถทำภาพเคลื่อนไหวได้เชิญมาชมกันเลยครับ ค้นหาคำว่า Leonado เอ ไอ จากเว็บเบราว์เซอร์จากนั้นคลิกที่ เอ ไอ Art Generator
ยินดีต้อนรับสู่สำนัก Leonado เอ ไอ ลงทะเบียนเข้าชมโดยคลิกที่ Get Start คลิกเลือกอีเมลของท่าน คลิกที่ดำเนินการต่อ สวัสดีค่ะคุณภูจำฟามี่ได้ไหมคะฟามี่จะมารับหน้าที่ต่อเพื่อพาคุณภูชมสำนักของเรามีอะไรให้ฟามี่รับใช้ไหมคะ
สวัสดีครับฟามี่ผู้ติดปัญหาเรื่องการปรับปรุงภาพให้มีความละเอียดสูง จึงคิดถึงน้องฟามี่เห็นว่าท่านลีโอนาร์โดสามารถปรับปรุงคุณภาพของภาพได้
ท่านลีโอนาร์โดยังคงแจกเงินค่าเข้าชม หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญโทเค็นให้ทุกท่านที่เข้าเยี่ยมชมทุกวัน คุณภูต้องการปรับปรุงคุณภาพเพิ่มความละเอียดของภาพให้คลิกที่ Universal Upscaler คลิกที่เพิ่มภาพ คลิกที่อัปโหลดภาพ เลือกภาพที่ต้องการอัปโหลดจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open การ Upscale แต่ละรูปต้องใช้เงิน สามสิบ โทเค็นดังนั้นคุณภูจะ Upscale ภาพได้วันละ ห้า ภาพจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Upscale ถ้าต้องการเก็บภาพกลับบ้านให้คลิกที่ปุ่ม ดาวน์โหลด ตั้งชื่อภาพจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Save
ผู้ลองเปรียบเทียบภาพก่อนและหลังการ Upscale จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน
ท่านลีโอนาร์โดสามารถทำให้ภาพมีความคมชัดมากขึ้นอีกแต่ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะ
ผู้นำภาพสาวสวยมา Upscale ให้มีความละเอียดมากขึ้น ถ้าผู้ต้องการให้ภาพเคลื่อนไหวดุกดิกเหมือนมีชีวิตจะต้องทำอย่างไรครับ
ถ้าคุณภูต้องการให้ภาพเคลื่อนไหวดุกดิกเหมือนมีชีวิตให้ตามฟามี่มาค่ะ คลิกที่ลีโอนาร์โด คลิกที่ห้อง Motion คลิกเลือกรูปภาพ คุณภูจะเลือกรูปไหนคะ
ภูเลือกรูปคลองสีลม สองพันห้าร้อยสาม ภูอยากเห็นคนเดินข้ามสะพานข้ามคลองสีลม
คุณภูยืนยันเลือกรูปคลองสีลม สองพันห้าร้อยสาม นะคะ ให้คลิกที่ Confirm การทำให้ภาพเคลื่อนไหวดุกดิกจะต้องจ่ายเงินภาพละ ยี่สิบห้า โทเค็นคลิกที่สไลเดอร์เพื่อเลื่อนมาดูการตั้งค่าใต้ภาพ เนื่องจากผู้คนในภาพอยู่ไกลเห็นเป็นจุดเล็กๆจริงตั้งค่าการเคลื่อนไหวให้น้อยๆอยู่ระดับสองจากนั้นคลิกที่ Generate ถ้าคุณภูต้องการนำภาพวิดีโอกลับบ้านให้คลิกที่ ดาวน์โหลด ตั้งชื่อภาพจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Save
ภาพที่ได้ดูผิดเพี้ยนไปบ้างแต่ก็ดูมีชีวิตชีวาดีครับ
คุณภูยังมีเงินเหลือให้เลือกภาพนิ่งมาทำให้ดุกดิกมีชีวิตชีวาดูสิคะ
ภูเลือกภาพน้องฟามี่
คลิกที่ปุ่ม Image to Motion คลิกที่ปุ่ม Generate คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด
เพียงเท่านี้ภูก็เห็นประกายแสงที่มือของฟามี่ อยากรู้จังว่าสองสาวนั่งทำอะไรกัน ขอบคุณท่านลีโอนาร์โดที่เนรมิตภาพที่คมชัด และเคลื่อนไหวดุดิกได้ และสามารถนำกลับบ้านได้ขอบคุณน้องฟามี่ที่ช่วยแนะนำวิธีการเพิ่มความคมชัดภาพ และการทำให้ภาพดุกดิก และขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามภูครั้งหน้าภูจะพาท่านไปชมสำนักสร้างวิดีโอสั้นที่สร้างได้ฟรีไม่จำกัดจำนวนติดตามภูมานะครับ